เราถ่ายวิดีโอครับตอนนี้
เป็นวิดีโอ
ใช่ตอนนี้สัมภาษณ์ตอนนี้คือ ตอนนี้มาอยู่กับต่ายกับคุณโบนะคุณโบเป็น แอร์สาวคนสวย
จริงหรือเปล่า
โอเค ถ่ายกัน
สาวคนสวยที่ยังโสดเพื่อนๆคนไหนสนใจบอกได้นะคะ
โอเค ไม่เอาขอตัวแทนหรือไม่ใช่ โอเค
เฮ้ยเพิ่งมาเลยขอบคุณมากๆเพื่อนๆปรึกษา
เพื่อนๆนะมีตอนนี้มาอยู่กับต่ายสวัสดีค่ะ
ปีนี้อายุสิบเก้าปีก็อยู่
เอ เอ็น จี คิว ไซ นะไม่ใช่
คิวไซโตโรคุจูกาเกสึ
โอเคนะ ตอนนี้มาอยู่สามคนนะตอนนี้เรามาเรามาเที่ยวกันที่
คาวาซากิ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่สุด
ใช่
ใช่
เพราะเดี๋ยวน้องต่ายต้องกลับ
น้องต่ายต้องกลับไปคุยกับอาจารย์นะครับ อยู่ตรงโรงเรียนตรง Kamata ก็ เราก็เหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมง ตอนนี้
ชั่วโมง
อ่านไม่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะ
ชั่วโมงหนึ่งเอาอันนี้ด้วยกันสามโมงสิบเจ็ดนาทีเรามี ต่ายเหลือเวลาอีก
ห้าสิบนาที
ห้าสิบนาทีเดซิเดล่าต้องรีบกลับ
ไป คุยกับอาจารย์
คุยกับอาจารย์วิ่งกลับมา
วิ่งกลับมาแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อใช่ไหมคะ
ต้องนะครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไป
จะไปไหน
ไปฮาราจูกุกัน
ฮารา
ฮาราจูกุกัน
<laughs>
บ๊ายบายครับโอเคครับบ๊ายบายเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่ที่ฮาราจูกุ
โอเคครับ